กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับพี่ Nahmping คนเดิมนะ แล้ววันนี้นะเราจะมารีวิวคอเล็ตกันนะครับ คอเล็ตนะครับเป็น ตัวละครที่ ผมขาวนะครับ แล้วก็ตอนแรกๆมันจะตีแรงครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดเต็มประมาณ 2,000 กว่าเนี่ย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เนี่ยครับคอเล็ตนะ
Don't touch my scrapbook.
อือฮึ ก็เราจะไปรีวิวกันนะแบบในแบบเดี่ยวและแบบคู่นะครับ แล้วก็ในอีกหลายๆมินิเกมนะ นะครับ
See you.
โอเค นี่คอเล็ตนะมันตีรุนแรง มาก คอเล็ตมันตีแรงที่สุดแหละ ตอนแรกๆนะครับมันยิงแรงมากเลยนะเมื่อกี้เห็นไหมแต่ถ้าตีกล่องมันก็จะ เดี๋ยวนะไงเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ละ เฮ้ยมันหายไปไหนแล้ว ว้าย พี่ว่าพี่วิ่งไปตายแน่เลย ถ้าไม่ตายของคอเล็ตนะครับคือการวิ่งไปวิ่งกลับนะ ค่อยๆแน่ วิ่งไปวิ่งกลับคามุยจ้าจ้า นั่นแหละฆ่ามันเลยเพื่อนสวย สวยงามมากคานจวบ ถ้าไม้ตายคอเล็ตเดี๋ยวโอ้เกือบ ถ้าไม้ตายคอเล็ตมันเคยเกือบทำให้คอเล็ตตายมาแล้วนะครับเพราะพี่เคยลองแล้ว สร้อยค่อยแน่ ค่อยค่อยแน่ <laughs> โอ้โหมันมาลาดอ่ะ ช่วยค่อยแน่ปรา ซ้อ เนี่ยคอเล็ตมันเก่งประมาณนี้ครับ <laughs> ก็ คอเล็ตก็ประมาณนี้ครับมันเก่งมากเลยนะในศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวเนี่ย ก็ทุกคนสังเกตไหมว่าพี่มี 8,747 ถ้วยละ พี่ฟาร์มมาก มากกว่าคุรมะซะอีกนะครับ พี่แนะนำนะถ้าใครอยากอยู่คลับเดียวกับพี่แล้วก็อยากรู้ว่าพี่เล่น Brawl Stars ตอนไหนนะครับ มาเข้ากลุ่มนี้นะครับเด็กก็เทพได้นะครับแต่ถ้วยรางวัลต้องมากกว่า 3,000 ถ้วยนะครับ มี ตอนนี้มีพี่ต้นไม้มีพี่ Nahmping ก็คือพี่นั่นแหละแล้วก็มีพี่คุรมะกับพี่มีรักนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนะบีมนาค่านะครับไม่รู้ว่าอยู่ประเทศอะไรเหมือนกันเพราะพี่ก็เคยเจอแล้วก็เล่นกับเขาครับ ไม่เคยชนะเลยครับพอเล่นกับเขาอะเพราะว่าเขาถ้วยมากกว่าเราเยอะสุดๆ 20,000 ถ้วยอะ พี่เคยชวนพี่ต้นไม้แล้วนะยังแพ้เลยครับ <laughs>
So many cool brawlers!
พี่ว่าพี่ไม่ไปกลางดีกว่าพี่ว่าพี่เอาตรงนี้ดีกว่า นั่นแหละข้ามเลย ระหว่าง8บิตนะครับ versus กับ ไอตัวใช้กระบองมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ เอ็งอย่ามาทางนี้ นี่คือคำสั่งของพระเจ้า ลาก่อนและลาขาด ไม่ ช่อยค่อยแน่ วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่โดนด้วย ไอ้นี่คือตัวละครตอนได้ถ้วย 10,000 ถ้วยเป๊ะๆนะครับ มันเป็นตัวละครที่โหดมากเอ๊ะหวัดดีเพื่อน หวัดดีนะหวัดดีไปแล้วหวัดดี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 ไปละ จะพามาแบบ <gasps> มันบังอาจทำเพื่อนเราไอ้8บิตเอ็งทำเพื่อนค่อยได้ยังจังใส เออ โอ้กำลังคุยกันอยู่เลยอ่ะ เรากำลังคุยกันอยู่เลย ศึกประจันหน้าแบบเดียวก็ประมาณนี้นะครับได้เงินละเก็บก่อน จุงวะ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะไปรีวิวศึกประจันหน้าแบบคู่กันครับมา อันนี้คือศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับ แบบเดียวเราก็เล่นกันไปแล้วนะเดี๋ยวจะมารีวิวแบบคู่กันนะ ไป โอเค
Can't get away from me! Ever!
ตอนนี้ก็ศึกประจันหน้าแบบคู่นะครับ เราได้คู่กับคุณลุงที่ใช้ น้ำแข็งนะครับ เจอ เฮ้ยไม่นะคุณลุงคุณลุง เอ็งฆ่าคุณลุง เราจะไม่ไว้ใจเอ็งอีกต่อไป โอ้คุณลุงทำไมรีบตายล่ะครับเนี่ย หื ทำไมรีบตายเร็วจังเลย อู้เจ็บเจ็บเจ็บ ตัวนั้นนะครับคือเอมส์นะครับพี่มีแล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ที่มันพ่นควันใส่ เนี่ยนะครับที่มันพ่นควันใส่ลุงนะครับ
Where will I put my
ทุกคนอย่าคิดเป็นลุงอื่นนะครับ พี่หมายถึงลุงน้ำแข็งนะ ไปละ พี่ว่านะพี่ไปหาที่อื่น ที่ดีกว่านี้ดีกว่าเพราะว่านั่นไงล่วงไปแล้ว ลุงครับ เดี๋ยวผมไปเก็บของข้างบนก่อนนะครับ โอ้มีกล่องด้วยแป๊บนึง คุณลุงครับเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ ผมขอวิ่งไปเก็บของก่อนนะ นี่สวยมากสวยสวย ฮะสุปจนะหรอ <laughs> เรายังไม่ได้ฆ่าใครโอ้โหปาดปาด ลำบากแล้วอู้เวล20ตาย วิชานินจาคาถาโกยและกลับแม น
Where will I put my friend?
แมนอ้าวตายแล้ว
I'll be right back.
เรียบร้อย <laughs> โอ้โหสู้ไม่ได้ครับมันโหดไป ก็อ้าวมาแล้วเหรอ พี่นึกว่าพี่จะเปลี่ยนนะ
So many cool brawlers.
โอเค เราได้คู่กับน้องตัวตุ่น นั่นก็คือ ชื่อแจ็คกี้นะฮะ น้องตุ่นแจ็คกี้ป้าป้าป้า ตัวนั่นแหละเจาะ เจาะ แล้วก็เจาะนั่นแหละสวยมากแจ็คกี้แจ็คกี้นายเก็บไปเลยนะ การหัวเราะของปีศาจ ข้าคือปีศาจยังไงล่ะโอ้ย ข้าคือปีศาจปีศาจเอ้ย อ้าวนึกว่าแจ็คกี้เพื่อนกันเอง นี่มันคนละแจ็คกี้นี่นะ <laughs> มองสีเลือดผิดไป โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกิดแล้วสวารุโด
So many cool brawlers.
เอ็งทำกับข้าวไว้เยอะนะ โอ้ย
You every time.
ทำไมตายอีกแล้ว โอ้โห รู้สึกแย่มากเลยที่มารีวิวคอเล็ตเนี่ย โอ้โหเจอศัตรูอีกต่างหาก
So many cool brawlers.
แหม runner นี่แหละ speedrunner รอมาก่อนเถอะ run run ปุ๊บตายเลย นี่นะคือ speedrunner ที่แท้ true ปัว เอาละเกิดแล้วพระเจ้าเกิดอีกโลกหนึ่ง ฟิว เววเววเวว เรียบร้อย <laughs> Nahmping ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เรียบร้อย นี่กะไว้แล้วเชียว พี่คิดว่านะครับ ก็รวมๆของคอเลตเนี่ย มันดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ถ้าเอารวมๆนะครับ คอเลตมันจะตี ถ้าระหว่างคอเลตนะ พี่ไปเปรียบเทียบกับตัวใหม่ที่พี่ได้ดีกว่า ไม่ก็ไปเปรียบเทียบกับทุกตัวที่พี่มีนะ คอเลตนี้มันอยู่แบบต่ำสุดเลยอะ เกือบสุดอะ ตัวต่ำสุดจริงๆ น่าจะเป็นตัวที่พี่เล่นแบบกากสุดๆ แต่มันก็ไม่มีหรอก ตัว โอ้ย ยิงไม่โดนค่อยหรอก เอาล่ะ เราดักทางนี้เองนาย นายไปดักอีกทางนึงเลยนะนาย ยิงก็ยิงพลาดพลาด เอาพลังคอเลตไปกิน จ้า โอเคครับ แต่เพื่อนนี่ก็ตายตั้งแต่แรกเกิด โอเค เดี๋ยวเราจะ speedrunner นะ ปาเลย นี่แหละ คือ speedrunner ที่แท้ true เอือ <laughs> วิ่งตาย วิ่งตาย
Let's do this.
วิ่งตาย วิ่งตายรัวๆ เอาแล้วนะ สนามโล่งแล้ว Oh my god ฮะ What อ้าว ทำไมโดนทีเดียวตายอ่ะ มันยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ บางทีก็แรงไป บางทีนะ โอ้ ลุงไดนาไมต์เขาน่าจะอัพมาโหดมากๆนะครับ มันถึงได้แบบยิงทีเดียวพี่ตายอะ ปกติลุงไดนาไมต์ปาถ้าไม้ตายนะครับ มันจะลดประมาณ 3,000 นิดๆ ไอ้เนี่ย 4,000 อย่ามาล้อเลียนนะ เอ้ย เพื่อนเองก็เดินสักทางสิ ตะวารุโดเรา เออ สวย โอเคครับ ก็คอเลตพี่ก็รีวิวประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ